เฮียจุ๋ม
เจตุม
ตัดให้ครับพี่น้องเจสัวมาได้
เจสุ
ตับตอนนี้ครับพี่น้องตัดผักเนาะเฮ็ดหมองปลูกผักให้สาวปุ๋ยซื้อก็ได้พี่น้องครับเอาไอ้
ไอตุม
เด้อพี่น้องมากินตับ
น้อยซิเบิ่งกันนะ เอา
แซ่บๆเลย
มาแล้วครับพี่รุ่นครับพี่น้องมาเลย
ขึ้นเบิดมือว่านไปปล่อยหอนข่อยไว้อย่าไปลงอย่างว่าไผเมียงยำมันเอาลงไว้บัดมือ
ยามเฮ็ดก็เฮ็ดยามกินก็กิน
เขาไปกินเบ็ดแม่ว่า
นี่เป็นบรรยากาศของบ้านเฮา
จังที่กินได้อยู่ดอกพี่น้อง เรียบเลยก็กินนี่ดีซ้ำใดวะ เป็นเบ้าไปนะ
สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ว่าที่ผมมองอันเฮ็ดปลูกผักให้แม่มาสินครับพี่น้องมื้อนี้หาอยู่มากินมาถาเพิ่นครับตับตอนยังไงครับพี่น้อง ซีน2 โลครึ่งครับเจจุ่ม
เจตุม
เฮียจุ่ม ตัดให้ครับพี่น้องเจสัวมาได้
เจสุ
ตับตอนไงครับพี่น้อง
ไอตุม
จากเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อครับหนาวครับพี่น้องไปซื้อซีนของก็มาครับ แม่โคของก็มาครับ
ทีมงานว่าเดี๋ยวมาสู่ทีมงานเพิ่นกินจ้ะ
แม่นครับ
นี่เพิ่นจุกถุงยางมาแล้วนี่เสียวัดอันนี้เสียวัดจ้า แล้วมารอเบิ่งว่าสิถมหม่องใดพะนะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง พุ่นมันสิเอา ดินทางโน้นพุ่นจ้ะ หน้าบ่าวปุ๋ยนี่ล่ะ หืม อิหยัง
พวกเรามาผีก่อน
เด้
ครับ
พี่น้องเสียจ้อยครับพี่น้องวันนี้ติดตามทุกคลิปป่ะนะ
เออ
เรามาถมทีให้ไอ้จ้อยไปพูดมองทางกันรถดำแลนให้ก่อน
FC เออ
วันนี้เขาจังมาพี่อันมีต่อครับผ่าอยู่หันสองต่อสีอันต่อออกให้ข่อยน้ำไม่ได้
โอ้ยกำป้าจังไงต่อจิกแกนหลอน
โมเมน <laughs> ไปพี่น้องครับ ถามมันว่าเพิ่นกินเขาก่อนบ่ เพิ่นวางไหนก็ พี่น้องครับ โอ้จะแม่น ตัดผักเนาะเฮ็ดหมองปลูกผักให้สาวปุ๋ยซื้อก็เลยพี่น้องครับ หัวจิงไข่ครับออกไปแล้วหัวจิงไข่โอ้สมัครไงแห้งกันเนาะ ปลูก ไป ซื้อตามภาษา2 โลได้หมดเนี่ย
3-4รถแล้วพี่น้อง ในกลุ่มเลยพี่น้อง กำลังเริ่มจ้ะ ได้หลายหลายคันแล้วล่ะว่า พระเจ้าว่าตอนเที่ยงนะ เลยเดี๋ยว คุยแล้วว่าเห็นปลูกผักดี จักหน่อยก็เป็นหน้าฝนหน้า เป็นหน้าฝนแล้วว่าถ้าปลูกหน้าฝนมันปลูกจั่งซี้บ่ได้ ต้องปลูกเป็นเฮ็ดเป็นโดมเป็นหยังเราก็เลยว่าอยากถมให้ มันมักปลูกก็ปลูกลงไปแล้วว่ะ ปลูกก็พอได้กินเนาะพี่น้องคันเห็นมันงามจั่งซี้ก็โอ๊ย ดีแล้ว สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งอีก มะเขือเทศที่ชำไว้ก็ใหญ่เติบแล้วล่ะจ้ะตัดใบออกเรื่อยๆคะน้าเราก็ ลำใหญ่อยู่ เราพยายามมัน เด็ดใบมันออกข้างล่างให้มันโล่ง มันก็สิลงหัวลงเหง้ามันพี่น้องงามจึกอยู่ แตงก็เริ่มหลายแล้ว รีวิวให้พี่น้องเบิ่งจ้ะยามนั้นก็สิ เอาไปกินกับ ลาบกับก้อย ซอยจุนั่นละ มาละคอดเราก็กำลังงาม หน่วยยาวๆพี่น้อง <laughs> เบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่งหน่วยแตง หน่วยบักยาวเลยจ้ะแตงกวาญี่ปุ่น โอ้ ไอ้ปุ้ยว่าอย่าฟ้าวปิดเด้อ ถ้ามันยาวๆถ้าเบิ่งหน่วยยาวมันยาวคักๆมันเป็นจั่งใดหน่วยใหญ่คักๆมัน ถั่วกำลังเป็นหน่วย คอดเราก็กำลังงาม รีวิวให้เบิ่งจ้า ก่อนที่สิไปกินข้าว อันนี้คอดกำลังงาม ดอกดาวเรืองก็งามหลาย สะพรั่งเลย โอ้ง่าย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วพี่น้อง พู้น เป็นทางเข้ามาปองประตูเข้ามา เอาเห็นข่อยบ่ไร ม่วงก็อยู่ต่ำๆสิตัดออกมันก็เป็นดอกแล้วจ้ะเป็นหน่วยคักหรอก นะ
ลอกหน้าดิน เพิ่นก็บ่ได้เอาลงเลิกดอกครับ มื้อนั้นก็ไปขุดหน้าแม่น้องไผ ขุดอยู่ประมาณเดียวกัน30เซนครับ พอรื้อหัวยาวออกโอ้เบิ่งดู ไงคักไงแน่ อีกประมาณอยู่ 3-4 รถคือสิพออยู่ดอกเดียวเบิ่งประมาณนี้ โอ้ลมคักลมแหน่เบาปุ๋ยเอ้ย ปวดหัวโลเด้ปีนี้
เบิ่งเสียงก่อน
ลมคักลมแหน่
โอ้
เออ
หูดังตัว
ใครอยู่เฮาอยู่เหนือลม อ๋อ อยู่บ่รถอีก 2-3 รถก็พอละเดี๋ยวเบิ่ง โอ้ยใส่เบารถพี่น้องเอ้ย คนมาเจ็ด เบาไปไหนไปหาหลานสาว พี่น้องมาลีเบิ่งมาดังคนลูกฟ้ามันเหลี่ยมตาบ่พี่น้อง
ให้จอยมาถมให้เนี่ย
พ่อไปเบา
พอแล้วครับพอแล้ว
โอ้พ่อแล้วครับบัดนั้นก็บอกเพิ่นไปหากินข้าวกินน้ำตัวเฮา
ที่เขา พอดีครับลูกเสียผมมาเรียนน้ำซะเนี่ย
พอแล้ว โอ้เดี๋ยว
พอดีหาซีนมาทาจาก2 โมงคนละ ทำเป็น6 โมง
เจ้าโอ้บ่ธรรมดาแล้วกัน
เอาอันกาดนาลูกเสียไว้นะถ้าได้ขอตื้มลดลงไปจังซี่นะ
หาเดียวได้เส้นไว้ได้ไหม
ถ้าเพิ่นขอตื้มก็ลดให้แน่ว่าจังซี่นะ
เดี๋ยวโอ้ ใส่ดอก
ไอ้นุ
คนหนุ่มใจสปอร์ตซะอย่าง
แม่หนุ่มรูปหล่อใจสปอร์ต
แม่น
โสดอยู่ที่เนาะ
โสดครับโสดครับ
เนี่ย <laughs> ลูกเสียครับพี่น้องโสดโสดโสด ว่ายังอย่างนี้ไหมล่ะว่ามีผู้สาวบ่
ลูกเสียเจ้าของไอ้แม่โคเจ้าของรถดำ อ๋อพอดีก็อีกจักรถหนึ่งจะไปถมหน้าไปรุ่นอีกเส้นทางบ่นั่น อีกรถหนึ่งก็ได้กินข้าวกินน้ำน้ำกันครับมื้อนี้
แม่
บ่ปุ๋ยได้แนวกิน ย่างเต็มพิกัดเลยเต็มมื้อนี้เต็มคาราเบล
เต็มสูบเลยเต็มสูบเลยมื้อนี้
เต็มสูบเลย
ครับต้องซอยก็ได้ขีดออกได้ก็ได้
มาครับอยากบอกอยู่ว่างั้น
เวลาปากข้างมันนะเล่าเวลา
เจ้
ก็มาจุ่มเวลาเสียจุ่ม
อย่าจุ่มจังเนี่ย
เยซูถามหาวัยรุ่นนั่นตัว
เจ้สุ เจ้
โอ้ไปไหนเนาะวัยรุ่นคือมีทีมกันบ่วะ
โอ้ยบ่นั่นวางซานก็ดี
บ่ได้ทีมครับบ่ได้ทีม
ผมกดก็ไปเรื่อยอยู่ดอกกินดูเลยดอกเพิ่นว่า
เนี่ย
อาทิตย์ละ3เที่ยก็พอ หยุดแต่เสาร์อาทิตย์เพียงละเฮา
ว่าแต่มี ซุมื้อก็ได้เล่นบ่
บ่หยุดแต่เสาร์อาทิตย์ก็พอแล้วเอาคนบ่โดนก็ได้มากินข้าวกินน้ำกันบัดนี้
ไปครับพี่น้องมื้อนี้หากินข้าวครับ ไอ้จ้อยของใจ
ไปก็ได้
ใส่บักแตงคือหลายแต่ว่านะ จะเห็นว่าบักแตงญี่ปุ่นจะไปเบิ่งเด้อพุ่นเคยเห็นบ่ไอ้จ้อย ถามหลายเด้อ ตำรวจครับ
อ๋อบัดยามไทยนี่คือจะตะไหล
โอ้ย
มีความเดียว
ลมแห้งครับพี่น้องครับ
นี่จ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ป๊า
เรื่องงานครับเบิ่งสองแน่
ด จัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้อง
ยายจุ่มจัดให้ครับ
ตับ ไล่อันคุณเธอเนี่ย
เบิ่งแน่ตับ
ไล่คุณเธอก่อนนั่น
ครับแน่พี่น้องครับ
ตับเฮ้ยก้อนบักใหญ่ ไง2 โลเกือบ3 โลพุ่นละจ้านี่
แม่นเฮียจุ่มเพิ่นจัดให้
ตั้งใส่อ่อนพี่น้อง
ปากทางบ้านนาเล่าครับ
เอาพี่น้อง แล้ว
ว่า
นี่ละ
โอ้ไง
เอาเต็งไว้
พี่น้องมากินกล้วย
เขาสิเฮ็ดอิหยังกินแล้วแต่อันหมู่เจ้าสิอยากเด้อนี่ <laughs> เออมีดบ่อึดดอกมีดพี่นิโค บ่สิปัก
ไอ้จอยบ่มีแขวกันนะ
เฮ้ยอย่าว่าตะเล่าไหลหุ่มว่าเรา
บ่เสียบอกเรามีบ่ค่อยแขวอ่ะ
เมียเราถอนให้แล้ว
เฮ้ย เออ
นี่
หุ่มว่าตั้งแต่เล่า
ฝากน้ำครับ
แก้วผงชูรส
ฮะ ใส่ โอ้ยมั่งอันนั้นแก้วผงอีหลีตอนนี้
แก้วผงชูรส
มันสิยั่งให้กินมาแล้วมันสิปลิวลงผุ่นหมด ได้อย่าไปอยู่ใต้ร่มเด้อนั่น เอากินอยู่พี่พุ่นละพักอยู่สวนพุ่นละ ซอยกันว่าสิเฮ็ดอิหยังก่อน ซอยจุหรือว่า
ช่วยเหรอ
เอาซอยจุไอ้ปุ้ยไอ้แก้วลงมาแม่ไอ้ปุ้ย
นี่แหละครับพี่น้องครับ
คุยผม
บักสมครับพี่น้อง เป็นไรคือ
ครับครับ
แซ่บ
แก้ไม่โค้มันลูก
ตัวแก้ไม่โค้มันลูกกินบักสมมันบ่
ครับได้ครับผมกระโดดย่างเดียว
อยู่เด้ออยู่เด้อ ผักเนี่ยพี่น้องเอ้ย พูดน้ำลายเปียกน้ำ
เด้อพี่น้องมากินตับ
เป็นนุ่มรสดำ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มันจะเสียบเลย
เฮ้ยน้ำลายแตกขนาดไปได้รสหวานรับประทานง่ายป่ะ
จางง่าย
เพียคันแท้หน้าใส่อ่อนก็มีด้วยเพีย เป็นเนี่ยตับตอนยังไงเฮ้ยเสียใจครับ
จิ้มเบิ่งกันเท่าหน้าน่ะ
เอาอีกเอาอีก เอาอีก
ตอนน้อยพุ่นเนาะ เนี่ย
เราคนละเป็นแต่แซ่บเนาะแบบป่วยอยู่บ้านกินข้าวแซ่บนอน
จังให้ก็เสียงลำลิง
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
กินซีได้มาคุยผมที่รถแจ้งกัน
นี่ยังแซ่บ
มาแล้วครับวัยรุ่นครับพี่น้องมาเลย
ของเที่ยของเที่ยดิ
ตับต่อเด่น
ตับต่อโว้ว โว้วแม่น
ไหน
โอ้ยมันโหดโหดที่ว่ากันได
โหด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  มือขึ้นวัดมือว่านไปปล่อยหัวข่อยไว้อย่างนี้แกมัน
ตักเหลี่ยมตัวนี้เนาะ
มันลงก่อนเกิน อย่ามันลงอย่างว่าไฟเมียงยำมันเอาลงไว้มันมือขึ้นไปคุกไว้ว่าขึ้น
หวานดีบ่ น้ำลายแตกน้ำ
ตีลงขึ้นเราตีลงสักสอง
อันนั้นใส่อ่อนครับพี่น้องมาใส่อ่อนก็มีไอ้จ้อยใส่อ่อนก็มีได้จ้อย
ฟังยางก่อนละตาก็ว่าสิกินทุกคน
สักอันไหนมีแต่บัก ทำเกินไป
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวน่าเล่า
น่าเล่า
บ่เลี้ยวดอกพี่น้องจะค้ำกัน
จัง
นี่หามาใส่ที่ระเบียบ
ไว้พาหลานไปอัน
ลวกให้ร้านน้ำ
มันเด็กนี่อยากไปไหน
เนี่ย
อันนี้ลวกบ่
เนี่ยหลานไปเฮ้ยพ่อใหญ่อยากไปเดินเนี่ย
โอ้ยโอ้ยอย่าว่า ก็ปีบุญเลย พอโทษมา
กินไหนบ้างไง
ครับ ตอนนี้ยิ้ม
นี่ตอนพิเศษตอนพิเศษ
ตอนยิ้มเหมือนเยี่ยมต้น
ปิ้งก่อนเด็กยิ้มเป็นคนอยู่ตัวนั้น
ของแท้ของแท้
ด้วย
ไปได้เอง
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลย
แน่นอนแน่นอนซื้อช่องมือกันได้
มามามาไปน้ำกินน้ำไม่แซ่บ
มันมีสองอย่างเลยเขา
อันไปน้ำเอาเกี้ยวเนี่ย
มาไหมจอยดิ
มามามา
เสียกได้ไหม
จูไปน้ำตัว
มันมีเข้าวาวเข้า
เดี๋ยวแบ่งเกี้ยวอยู่กัน โชเฟอร์แล้วก็แล้วยังเป็นทหารลาดอยู่คนหนุ่ม
คือว่าเชื่อน
เห็นคือหยัง
เขาการ
โอ้ยนายน่ะเราบ่เห็นจักเที่ยแม่ไฟรุ่นสิเป็นแท่นอยู่ดอกเดี๋ยว
เดินกลับแม่วัยรุ่นเดินกลับแม่
เตี้ยใส่เตี้ย
ก็ได้นั่น
เกิดกินท้องเนี่ยไหนน่ะ
สงสัยอยู่เลยเตี้ย
กูก็สอบไปสอบมา
พี่น้องย่ำเฮ็ดก็เฮ็ดย่ำกินก็กินนี่เป็นบรรยากาศของบ้านเฮาที่ว่าการทำการทำงานเนาะละลี่จะว่าบ่ย่ำลุยก็ลุยย่ำกินก็นี่ก็สังสรรค์ปาร์ตี้กัน หลังจากเฮ็ดการเฮ็ดงานมาของวัยรุ่นก็เป็นมือเต็มๆนี่มือแม่โคครับพี่น้อง เบิ่งทุกคลิปเพิ่นว่าโอ้ยอันนี้นั่นเว้ยเห็นเว้ยสุดยอดสุดยอดครับขอบคุณหลายๆ
FC
แม่นครับเอาตามสบายเลยเด้อ
ครับ
โอ้ไปรุ่น
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ตามหวานอีหลีเนาะนี่ล่ะลูกอีสานแฟนประเทศกินง่ายๆสไตล์บ้านๆเฮานี่ล่ะ
มาเด้อห้อยสักห้อยเอ็มเอ้ย
มาเด้อมาเด้ออยู่ทางหลวงเผือเป็นเลยเนาะเตี้ยมา
บอกกันเจ๊มาซื้อข้วยนะ
โอ้ตัวไหนล่ะ
แม่กับลูกแม่ดำ
ตัวไหน12
บ่ได้ยิน
โอ้บ่12ติซะเด้โอ้บ่ได้ยินแล้วบ่บอกตัวเลยบ่เรียนซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเบิ่งคลิปเห็นข่อยสิบ่โทรมาหาข่อย
นี่มองนางว่าล่ะ
น่า
แล้วตักเอาแม่เอา
ป้อนเลยป้อนเลยลูกน้องต้องป้อนลูกพี่
จวด
หวานบ่จะว่าเนาะ
กินแต่มัน
หวาน
แซ่บจนบ่กล้าเว้า
แม่นๆ
ไม่อยากเว้า
กัดอันนี้ใส่น้ำเกลือเขา
เชียงเนี่ยบ้านนาเล่าของเสียตุ้มเชียงเนี่ยว่าความคักอยู่เด้พี่น้อง
มันบ่ได้
หรือว่าผ่านอยู่
เขาให้กินได้
ใส่
พี่ขาวด้วยผู้ไม่เหี่ยว
ปุ้ยเอาฟังมุนๆไปอันนั่นเด้อฟังมุนๆเอาไปอันคนให้อัน
บ่
โชเฟอร์เมโคเฮาเนี่ย
ไอ้คนก่อนเจ้าก็ไปขัว
แม่นๆ
บ่เพิ่นกินบ่กินดิบ่
ผู้ใดสิปิงปรุง
บ่ได้กินหมู
นั่นตัวละพุงแซ่บบ่
พี่เด้เสียที่ต้องปล่อยอ่อนพี่เพิ่นบ่กิน
เพิ่นบ่กินดิบ
กินดิบ
มานาแนวอื่นลวกบ่
ลวกว่าตำปูพุ่นล่ะเพิ่นว่า
แบ่งออกจากกัน
เอาอันไว้ใส่ซอยจุ
แม่นซอยจุน้ำ
เอาบีมาอิงเอ็น
อันนี้ซอยจวนบ่
แม่นซอยจุน้ำ
จอดลงนี่นะแบบมันมาขมเนี่ย
เอามันขมไปตายจนมาได้ยางเต้นร้องๆหมดเบิ่งว่าติ
สวยมีอยู่กับบ่ใส่
บ่อย
นะบ้านๆเฮานี่โอ้ยไล่แจกน้ำตัวคน
บ่ละบ่ยัง
เอาอยู่ในแก้วเทใส่น้ำหลุดเปียงลั่น
ปรุงอันนี้ปรุงน้ำกันบ่
สิว่าคักปานยังติ
ปานคนลงบ่คักปานนั้น
เอ้ยเนี่ยจะมันงามเนาะคนขายก็งามเราใจดีดีตัว
ผมมาก็
ทั้งแจกทั้งแถม
เขา48
ถ้าอยู่คนหนุ่มเล่าขยัน
ซื้อน้ำหัวหน้าตุ่มติ
เนื้อปรุงใส่หลายแซ่บหลาย
หนุ่มเกษตรต้นเพิ่นว่าเจ้าน้อยเฮา
เกินมัน
จงดินแล้วเฮาก็ไปสาปลาทางกับเมืองเกษตรเป็นเพียงเฮาปลาหลาย
ใส่ผง
สิบ่คักปานหยังติ
มึงยังไงปลาหลายผมบอกผมไปปลาทางเกษตรไหม
ทางใด
หาทุนไปหาทุนเอาทุนที่แดงเด้อ
หลายคัก
ผมว่ามันเป็นโอ่งเมื่อบักใหญ่ๆว่ะไปข้าวเดียวได้ว่าไปง่ายเรายังไปออกไหม
โอ้ไปหามาเจ้าพ่อได้อยู่ได้กินนี่แล้วเพื่อนเลย
อย่าใส่หลายเด้อบ่มัน
อย่าใส่หลายเด้อเครื่องกล้องกับพ่อเด้อ
บ่ปืนบ่
เห็นว่าห่อใหญ่นะโมนำบ่
ให้เป็นโลโลไว้เลยอันนั้นห่อนึงนั่นเกือบห่อมันเบิดดอก
ไอ้จ้อยตัวเลียดไว้จ้อย
ตัวขลาก
บ่อยู่บ้านนี่อยู่บ้านกูน่ะ
เอาไปใส่
เนี่ยตรงขำเงี้ยเงียบ
แซ่บบ่เพื่อน
ใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุงนี้ก่อน
เพื่อนเอ้ย
รถแห่สองคัน
ในหน้าในหลังแม่งคือเพื่อนบ่ได้เสียบบ่โดนนี่คือ
บ่
แซ่บ
เราหูบ่ใครดีดอกเพิ่นเพราะว่าต้องเว้าแฮงกับเพิ่น
หูออกก็บ่ได้
เออ
บ่อยากเว้า
บ่อยากเว้าเลย
แก้วขมดีเด้อแม่นๆๆเอานี่แนวแซ่บบ่กินไปเพิ่น
เออเพิ่นว่าเฮ็ดแต่ก็มา
ผู้รถเอิ้นบ่เห็นเขาเอิ้นหน้านาย
หน้านายบ่แม่นนายหน้า
โทรมาบอกอยู่ไปมื้อเช้าโทรมาบอกสน้อยอยู่
อย่ามีจริงๆเขาก็มาแม่แต่มื้อเช้า
ว่าตรงจากมังเทพเว้ย
ไอ้จ้อยก็ว่าบ่กินดิบ
เอาว่าบอกปุ้ยอยู่นะ
ลูกละนาด
ว่าปุ้ยโยโย่บ่ได้ออกไปดอกว่าซั่นดอก
มีแต่วัยรุ่นนี่แล้วเจ้อ๋อ
ถ้ารถกระจอดอยู่หั่นมันก็อยู่หั่นหมดตัวว่าซั่น
ทีนี้ไปไสวะเจ้เอาให้ทีมงานเนี่ยเดี๋ยวอยู่ได้กินที่ข้าวกันพี่น้องกินกันไปโซกันไปนี่ล่ะธรรมชาติบ้านเฮาของอิสานบ้านเฮาจังซี่แฟนพันธุ์แท้
แม่น
ไปนำดูไปนำกินไปนำแซ่บตัว
มันกบบัดนี้
มาเลยนะ
เฮ้ยจะบีบแรงมันแตกแล้วนะว่ากัดเกี่ยวบีบเอามีแทงแม่
นี่แม่เมียนแม่
โอ้ยบ่คือดอกไฟรุ่นมาเฮ็ดรถเจ้า
ระวังเด้อระวังเด้อเบ้าปุ้ยจัด
ปุ้ยเฮ็ด
เอ้ยเกี่ยวของผมนี่
มันนั่น
ความอยากบอกอยู่เหลือเงิน
มันบ่กินดิบแม่
ไปอยู่ลำนี้น้ำกันตัว
พี่แม่อันนี้แม่
คนนั้นไปอยู่ศรีสมเด็จโอ้ยกิโลละ220แม่
ย้ำแข็งๆได้ไหม
มันได้แล้ว
ครับ
เกี่ยวเลย
ถ้าอย่างนี้สุกเนาะส่วนเนี่ยสะดุ้งสูตรนี้ไม่เคยพลาดจักอย่ากินอะไรแม่นแซ่บคือเก่ามีทั้งสุกทั้งดิบผู้เพิ่นบ่กินดิบก็สิกินสุกเนาะ
ของไส้หลาบ่กินดิบ
โอ้น้องไส้ละ
คือว่านั้นเพื่อนของไส้หลา
ฮะเมนูเฮามื้อนี้โอ้ตับหวานดีดีพี่น้องเอ้ยหวานคักอยู่
ตอนก่อนเนี่ยเพ่ บ่เห็นแตะโดน
เจ๊กินฮอดหลาย
กินหอดหลายให้ตามมือเนี่ยเลยสิไว้แล้วบ่ล่ะ
หอมห่วยห่วยแท้
พ่อเอาเด้อปู
ไปพ่อเราไปตัก
แต่ว่าน้องเขาสิกินสุกๆบ่
เพิ่นก็ว่าโอเคอยู่เดียวว่าซั่น
เจ้
ฮะ
กินได้ว่าแต่บ่ดิบคัก
แม่น
เอาล่ะคั่น ลงไปแล้วพี่น้อง
เสียงเดี๋ยวมาเอาออกเลยดิ
แซ่บแล้ว
ลูกเล็กก็แล้วเรา
เครื่อง
แดงใจไว
ข้างนั้น
ใจ
มือแบบโคกมันเฮ็ดเองเลยเพิ่นว่า ว่าข่อยเฮ็ดได้ข่อยก็เฮ็ดได้ตัวเพิ่นว่าแม่นบ่อันเสียใจ
ว่า กินน้ำไฟรุ่นบ่กินไงไหม
เออข้าแต่เถื่อนกล่องเงื่อนแล้วว่าติ
ผู้เมียวางได้เจ้าอย่าเฮ็ดไปทั่วเด้อเฒ่าปาน
<laughs>
เออเขาเป็นบ่าวมันยังจังได๋
เป็นบ่าวเล่าโสดอยู่มันว่า
ดังแท้
เอาเดี๋ยวเอาไปปะ
โอ้ยเอาบ่ข่อยบ่เอาเด้เจ้า
เอาเลย
มาเสียมเดี๋ยวนั้น
กันจังซี่กินได้อยู่ดอกพี่น้อง
เสียมเลยก็กินนี่ดีซ้ำใดวะมันเสียมเต็มบ่วงเนี่ย
เป็นไง
นางขายอีหน่อยย่างเพิ่นยันไม่ใจ
อีหลีว่า
เป็นบ่าวไปนะ
เป็นบ่าวไปนะ
เอ้ยอยากบอกอยู่งานนี่กองเชียร์พี่น้องเอามาเด้อ FC สมองสมบัติแล้วครับมากินของกันแซ่บกันช่วง หลังจากสมทีสมทางให้เบ้าปุ้ยเรียบร้อยแล้ว
โอ้ขากับจะมาเหงาเนาะ
ขาเหงาบ่เตี้ย
ขาแม่
นี่เราผู้สาวมา
หน่อยเด้อภาพบุญเขาจี้เนี่ย
บ่
พากันแล้วก็พากันเมียซะกันเด้อ
ไปวางกันเตี้ย
คนก็เลยบ่ไปยัง
ตัดผมแม่มึง
มา
โอ้ยลมพี่น้องเอ้ยอย่ามาลมคักลมแน่มาเด้อกินข้าวสวยน้ำกันรถก็จอดอยู่พุ่นแล้วครับพี่น้องมาได้กิน
มาครับมา
ไปแล้วเนี่ย
คนกันเองคนกัน
เอานาลีย้ำเขาในๆเด้อ
ครับผม
แถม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 
มา
นี่แม่ตับสดแท้แม่ตับ
รวยรวยลาย
ตับมันสดแท้
นี่แม่โคกข่อยนี่ก็ได้พวกแต่แหวงเอาออกย้อนเล่านี่ล่ะจมเบิ่นออกให้นะ
วันนี้ฟังเสียงคุงกีสันเด้อวันนี้
กำลัง
ขาคนยังติ
มือจกครับมือจก
มือจกมือจก
พี่น้องเอ้ยนะกินหลายหลายมื้อนี่
แต่ว่ามื้อแลงนี่
ขอบพระคุณเจ้าภาพ
อันมื้ออื่นมาจกอีกบ่ไปแต่มาจกให้บ่มื้ออื่นน่ะ
มาแล้วกันเป็นจ้ะ
มา
เอาเต็มเดินเลยแม่
งานนี้นะเออเต็ม
คุยดีน้ำดีมันก็ซื่นบานอยู่ตัวเพิ่นว่า
น้ำดีหยาวันไปรอบมึงแล้ว
นี่แม่พวกนี้มันสิจงไว้
เนี่ย
เนี่ย
ผมสิเบียงไปดิ
แม่นดินนะเพิ่นแม่น้องไอ้หมดพอดี
เออ
แม่น
ผมแม่น้องไผแม่น้องไผ
แม่ไผบ่
แม่น้องไผพุ่นล่ะอยู่ลาวอยู่ทางอันสปปลาวพุ่นเด้พุ่นเนี่ย
เพื่อเจ้ายุคแขน
แสดงว่า
เราระวัง
อันเบ้าแอบ่
แม่นแม่นเบ้าแอรู้น้ำพง FC ตัวยงเลยเด้พี่น้อง
แอลงเล่นน้ำหนาวได้
มือแม่โคเฮามื้อนี้
เบ้าแอเพิ่น
อาชีพล้างคน
เบ้าแอนี่โว้ยครับปลาน้ำโขงแพงอีหลียอมรับเพิ่นอยู่หากินยากทั้งหนาวพร้อม
เอาจานมานี่ใส่ขวให้ดีนะ
เรียกว่าถึงก็ตักใส่แบ่งกันเอามันยังก็เป็นหัวเตือนหัวเตือนแต่โอ้นั่นอันสะดุ้งแซ่บๆเนาะ
แซ่บบ่
แม่นแม่นแซ่บ
กินกับเขาพอดีพะนาน้องว่า
น้องกันเสียไปต้องป่วยอ่อน
แม่น
โอ้นั่นน่ะ
น้องได้ล่ะ
คนหนุ่มคนรอคนท่านลูกบ่เสียเมียว่าเต่าเขาบ่ฮ้อดอกคนนี้หากินตั้งหน้าเพิ่นว่าโอ้คนรอเนาะหากินได้ก็ได้ดอกเพิ่นว่าคันโอ้ยคันไปรุ่นซ้ำนี่ห้วยบ่ฮ้อฮอดเขาแล้วว่าปุ้ยเอ้ยไปก็ได้
กูบอกไหม
ว่ากัน แซ่บ
พี่น้องครับแซ่บๆกันครับ
ว่างจุดเอากูไป
เอาจังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับพี่น้องบ่าวปุ๋ยมาได้ถมที่ถมทางให้แม่วันศิลป์ปลูกผักปลูกมี4ใบครับผู้อยากอยู่อยากกินก็มากินผักได้เด้อพี่น้องครับเพราะ
ว่าท่านได้ปลูกอยู่
หาเพิ่นมายามว่ามันนี่มีผักตุนมาอยู่นี่
โอ้โห
เพิ่นมียามมายามก็พอได้ขี่รถเขามาสิแม่วัยรุ่น
แม่นแม่น
แม่นครับมื้อนี้อ่ะ คลิปนี้ครับพี่น้องมาซ้ำนี่ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขจะเก็บจะไข่จะจนครับร่ำรวยสู้ผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ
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 ต้นยังสอง